ทุกคนกลางเมืองชุมพรจ้ากระตงกระตากร้านอะไรอะขายไก่ทอดแน่ๆเลยกระตากเดี๋ยวมาตรงนี้เราเห็นชานม Somicha Somicha ชานมไข่มุกจ้ะทุกคน นะฮะนี่จากบรรยากาศตรงนี้บอกก่อนนะกลางคืนจะเป็นสตรีทฟู้ดแล้วก็อาหารหลากหลายมากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปกินชานมแล้วก็เราเพราะว่าเราได้ข้าวหมกไก่อร่อยมาจากร้านกำนันตุ้มนะฮะตรงโน้นเลยทางเข้าเอ่อไม่ไกลจาก Intro Box Hotel เนี่ยโรงแรมเห็นไหมขับรถเบนซ์มาจ้ะนะโรงแรมบริการรถเบนซ์ให้ปั่นชมเมืองจ้ะทุกคน Somicha จ้ะโชมิชา Somicha ทุกคนมีวอฟเฟิลด้วยเดี๋ยวเราจะกินวอฟเฟิลด้วยจ้ะทุกคนวอฟเฟิลน่าทานมากเลยอ่ะ นะจ๊ะวอฟเฟิลจ้าวอฟเฟิลแล้วก็ชาเดี๋ยวเราสั่งน้องก่อนเดี๋ยวจะทำให้พี่ดูด้วยเปล่าเนี่ยจะขอดูด้วยได้ไหมคะว้าเลิศจังเลยเดี๋ยวดูเมนูอื่นไปก่อนนะครับทุกคนนี่จ้ะ brown sugar เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวพี่ขอเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้แล้วก็ชานมพ่นไฟไข่มุกน้อยๆหน่อยนะฮะแล้วก็วอฟเฟิลเดี๋ยวพี่จะขอถ่ายไปฝากคุณผู้ชมวิธีทำวอฟเฟิลได้ใช่ไหมลูกได้โอเคใช่ไหมคะ จ้าสวัสดีจ้าลูกค้ามาเรื่อยๆตรงนี้จะเป็นถนนกรมหลวงชุมพรทุกคนนะฮะตรงนี้ทางเข้าก็จังเนี้ยทางเข้าเห็นไหม Intro Intro Box ซึ่งจะตรงข้ามกับฟาริดา ฟาริดา โรตีชาชักแล้วก็ตรงไปก็เป็นข้าวหมกของกำนันตุ้มนะฮะทุกคนเลยไปหาไม่ยากจ้ะเพราะว่าข้าวหมกกำนันตุ้มก็จะมีพวกอาหารตามสั่งด้วยแล้วก็ก๋วยจับกุ้งก๋วยจับไก่ด้วยเป็นแนวอิสลามว่ากระตากเราสะดุดคำว่ากระตากจังเลยเดี๋ยววันหลังเราต้องมามากินได้ได้นะฮะมาดูเขาเออมีขนมปั่นช็อกโกลาวาเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็น signature ของที่นี่นะฮะทุกคน ร้านน่ารักมากเลยค่ะทุกคนจ๋า มาพักที่ Intro Box อย่างนี้เลยโรงแรมเลิศมาก เลิศมากเลย แบบเหมือนกับยกทะเลออกมาวางไว้หน้าห้องเลยในห้องหวัดดีลูกค้าหวัดดีลูกนี่ลูกค้าหรือลูกใครคะ <laughs> อ๋อลูกหนูเหรออ๋อน่ารักจังเลยแม่ค้ายังเด็กอยู่เลยอ่ะดูสินี่ค่ะเป็นเป็นนมปั่นช็อกโกลาวาแล้วก็มีเมนูขนมไส้วอฟเฟิลฮ่องกงนะฮะ แล้วก็มีเป็นช็อกโกแลตไส้แฮมไส้ Oreo sausage ผลไม้รวมฝอยทองข้าวโพดเนี่ยหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็ชานมกล้วยชานมสารพัดนะฮะชาผลไม้กาแฟกาแฟปั่นสมูทสมูทตี้ นะฮะเขาพิมพ์เป็นตอเต่าสระอีนะออกเสียงง่ายๆจริงๆถ้าเกิดเป็น ที เอช ออกเสียงสมูทตี้นะลูกนะ ตอนนี้น่าทานมากมีท็อปปิ้งด้วยจ้ะ อันนี้น้องก็ปั่นมาให้นะฮะบรรยากาศในร้านนะฮะทุกคน นะฮะย้ำอีกทีหนึ่งนี่คือ เอ่อถนนกรมหลวงชุมพรนะทุกคนแต่ถ้าไปอีกเซตหนึ่งตรงนู้นน่ะมันจะเป็นโรงเรียนศรียาภัยโรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จะไปตรงนี้ที่สำคัญนั่นเห็นเซเว่นไหมอีเซเว่นมันเกินคือเกิดขึ้นทุกที่เลยนะก็จะเป็นทางเข้า Intro Box ที่โรงแรมที่เราประทับใจที่สุดตอนนี้พยายามแบบโอ้โห ชวนคนให้มาพักโรงแรมแบบนี้อ่ะอยากให้เขาได้เจอสิ่งดีๆเพราะเราชอบมากอย่างเราไปคลองสวนพลูรีสอร์ทเราก็ชอบเราไปนอนนอนนอนอะไรคอนนอนบายก็ชอบไม่นึกว่าชุมพรจะมีโรงแรมที่แบบไม่เคยพบเคยเห็นสวยนะฮะเปิดประตูออกไปหลังห้องเนี่ยก็จะเจอทะเลเลยจะเป็นสระว่ายน้ำสวยมาก วอฟเฟิลนะฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นจ้ะ นะฮะ เลิศมากนะทุกคน นะเดี๋ยวจะไปกินข้าวหมกไก่กันที่โรงแรมนะฮะแล้วก็นั่งกินสมูทตี้กินชานมนะฮะทุกคน ตรงนี้จะเป็นของกินเยอะมากไม่อยากเดินเลยอะเพราะว่าเดินแล้วมันจะใช้เวลาเยอะไงทุกคนเพราะเรารีบมากนี่มีนัดคุยธุระด้วยนะนะฮะอันนี้ห้างบิ๊กบิ๊กวันจ้ะทุกคนบิ๊กวันซูเปอร์สโตร์แล้วตรงไปจะเป็นโอเชียนนะ โอเชียนเป็นห้างโอเชียนตรงนั้นก็จะมีชุมพรเอ่อชุมพรแต่เตี้ยมจะอร่อยมากเมื่อเช้าไปกินแล้วก็มีข้าวขาหมูไอ้หยาอาตือจ้ะ ข้าวขาหมูไอ้หยาอาตืออร่อยมากข้าวขาหมูข้าวมันไก่ยิ่งอร่อยนะฮะแต่เขาตั้งชื่อร้านเน้นขาหมูไอ้หยาอาตือจ้ะทุกคน นะฮะ ดูน่ากินปะเมื่อเช้าไปกินข้าวขาหมูไอ้หยาอาตือเคยได้ยินไหม อร่อยแล้วก็แต่ที่สำคัญข้าวหมกไก่ยิ่งแซ่บเข้าไปใหญ่เลย ข้าวหมกข้าวมันไก่พูดผิดข้าวมันไก่แล้วก็ไปกินชุมพรแต่เตี้ยมเห็นไหม ชุมพรแต่เตี้ยมอาหารเช้านั่นก็แซ่บมากอร่อยมากเห็นไหมภาคใต้เนี่ยจะมีอะไรแซ่บๆเยอะ อืมตลาดสดก็อยู่ตรงฝั่งนู้นไม่ไกล นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องออกเดินทางเก้าโมงกลับกรุงเทพแล้วทุกคนจ๋าเฮ้ยตรงนี้มีก๋วยเตี๋ยวด้วยอ่ะสุกี้แห้งผัดไทยปลาท่องโก นี่ตรงนี้เห็นไหมฮะป้ายเนี่ยค่ะ ระหว่างรอน้องทำวอฟเฟิลจ้ะไหนเขาทำไหมยัง ไหนทำอยู่ไหมลูก วอฟเฟิลกำลังเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่จ้า นี่อย่างนี้ทำสดๆหอมเลยกินร้อนๆจ้ะกินกับชานมชานม brown sugar นะฮะ ก็จะออกจะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ แล้วแต่แล้วแต่ไส้นะฮะเป็นไส้ขนมวอฟเฟิลฮ่องกงจ้ะ ไส้ปูอัดก็มี ไส้ลูกเกด currant ก็มีจ้ะทุกคน ไส้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็มีนะฮะ เนี่ยทุกคนยามเย็นของในตัวเมืองนะฮะตรงนั้นจะเป็นสถานีรถไฟเดินมาประมาณแปดร้อยเมตรเองทุกคนก็จะถึงร้านจะถึงร้าน Somicha นะฮะ Somicha แล้วก็อีกนิดนึงก็จะเป็น Intro Box จ้ะทุกคนจ๋าเนี่ย Intro Box ตรงนี้เลยเลิศมากทุกคนได้เห็นใน อี พี ในคลิปที่เราลงกันมาทั้งวันแล้วเนาะวันนี้เนาะโรงแรมสวยมากห้องแอร์เย็นมากเตียงนอนสบายมากและบริการดีมากรักมากเลยแบบจะมีสักกี่ที่จะมีสักกี่ครั้งที่เราไปที่ไหนเรารู้สึกรักที่นั่นถูกไหมอย่างโรงแรมอย่างเงี้ยรีสอร์ทที่เราหลงรักเนี่ยมีหายากนะรักรักที่สุดอย่างเงี้ยหายากมากเลยที่จะพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกได้อะนะครับนี่จ้ะทุกคน นี่นกนางแอ่นลูกเห็นไหมฮะข้างบน นกนกนางเอี้ยงก็มีจ้ะ อุ้ยตายแล้วดูสิจ้ะนี่มาจากกรุงเทพมหานครกันเลยทีเดียวเชียว นะฮะ นี่จ้าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปอร่อยกันที่โรงแรม Retro Box จ้ะทุกคนคำขวัญประจำจังหวัด ชุมพรไหนบอกมาสิ
ประตูภาค
ประตูภาคใต้แล้วอะไรคะ
ไหว้เสด็จใน
ไว้เสด็จในกรมแล้วต่อ
ชมไร่กาแฟ
ชมไร่กาแฟ
แลหาดทราย
และหาดทรายรี
ดีกล้วยเล็บมือ
ดีกล้วยเล็บมือ
แล้วก็ขึ้นชื่อรังนกค่ะ
ขึ้นชื่อรังนกเก่งมากเลยอ่ะทุกคนสมกับที่เป็นแบบ โอ้โห Miss Universe Thailand จริงๆเลยหนูเนี่ยเลิศมาก ดูสิดูหน้าตาชานงชานมพ่นไฟเดี๋ยวเราจะไปทานกันนะทุกคนไม่ผิดหวังจริงๆเลยได้ยินได้ยินคำขวัญจังหวัดแล้วเรารู้สึกดีใจมากแล้วก็เส้นนี้เป็นเส้นของ ถนนกรมหลวงชุมพรนะฮะซึ่งเป็นที่นับถือเป็นที่รักบูชาของชาวภาคใต้แล้วก็คนไทยโดยเฉพาะจังหวัดชุมพรนะฮะทุกคน โอเคเดี๋ยวโพสต์คลิปนี้ก่อนเดี๋ยวเมมจะเต็มซะก่อน นะฮะ นี่ได้เห็นหนุ่มน้อยแล้วก็ นางสาวชุมพรนะทุกคน นี่จ้ะ